สวัสดีครับผมบาสนะครับ สำหรับการเปลี่ยนชื่อเพจใน Facebook เปลี่ยนอย่างไรในมือถือ ทำยังไงทำได้ไหมทำได้ครับ ไม่ยากเลย แต่เราจะเปลี่ยนในแอปไม่ได้ครับ คลิปนี้มีคำตอบผมจะพามาทำครับ เอาไม่พูดเยอะ วันนี้ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เจอกันที่หน้าจอมือถือเลยครับ ไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Facebook ของเรานะครับผมสำหรับการเปลี่ยนชื่อเพจใน Facebook นะครับ บางคนเนี่ยจะไปเปลี่ยนที่ตรงนี้เลย ปกตินี่เราก็จะมาเข้าที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เราก็จะมาเข้าที่เพิ่มเติมใช่ไหม แล้วก็มาที่แก้ไขเพจ ส่วนหัวของเพจ ข้อมูลเพจนะครับ แล้วตรงเนี้ยเรากดเข้าไป มันจะขึ้น Error ครับผม อ่า มันจะบอกว่าไม่สามารถแสดงหน้าที่คุณร้องขอได้ เอ๊ะ เปลี่ยนในมือถือทำไมขึ้นอย่างนี้เปลี่ยนไม่ได้ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนในมือถือโดยใช้ แอปพลิเคชันได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนด้วยด้วยการที่เราไปใช้ เบราว์เซอร์นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการไปที่ Google Chrome นะครับ อ่า อ่า ก็ให้เพื่อนๆมาที่หน้า Google Chrome นะครับ เราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา อ่า ทีนี้เราก็ไปเข้าเขียนว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ลืมบอกเรากดไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ อ่า กดไปที่ตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนนะครับ เพื่อว่า เราทำในมือถือไม่ได้ เราต้องไปทำในคอมนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ อ่า ตีเข้าไป จำลองให้ว่าในมือถือเนี้ยคือคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Facebook นะ Facebook แล้วก็จะขึ้นหน้าให้เราล็อกอิน Facebook นะครับผม สำหรับอันนี้คือผมได้ล็อกอินไว้แล้วนะครับ โหลดช้าหน่อยนะครับ พอดีอยู่นี่เน็ตไม่ค่อยแรง อ่า นี่ก็เป็นหน้า Facebook ของผมนะครับ เราไปเราก็ไปที่มุมขวาตรงนี้ อันนี้เป็น Facebook แบบใหม่นะครับ มาที่มุมขวาตรงนี้ จะมีจุดสามจุดตรงนี้แหละครับ กดไปเลย แล้วก็เลือกเพจที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ขึ้นไหม อ่า ไม่ ไม่ ถ้าไม่ขึ้นเพจทั้งหมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับ กดไปสักเพจหนึ่ง อ่า กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับ เลือกเพจที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม อ่า ผมจะเอาเพจ เพจ อ่า เพจนี้แล้วกันนะครับ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ เพจนี้เป็นเพจที่ผมสร้างเล่นๆนะครับผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องใดสักเรื่องนะครับ <laughs> อ่ะ กดออกก่อน โอเค เพจนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ศูนย์คนนะครับผม หลับการเปลี่ยนชื่อแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กดที่แก้ไขข้อมูลเพจ แล้วก็จะเห็นชื่อตรงนี้ใช่ไหมครับ อยากเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนเป็นได้เลยครับผม จาก แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่า นายขนมต้มนะครับ ขายดีจัง อ่ะ แล้วก็ให้เรากดที่พื้นที่ว่างๆ แถวๆนี้กดได้เลยครับ อ่า แล้วก็จะเป็นหน้าขึ้นอย่างนี้บอกว่าเราจะเปลี่ยนชื่อจากชื่อ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เป็นชื่อนายขนมต้มขายดีจังนะ โอเคไหม การตรวจสอบพิจารณาของเราเนี่ยอาจใช้เวลานานถึงสามวันนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถเปลี่ยนชื่ออื่นได้ เป็นเวลาเจ็ดวันด้วยนะครับผม หลักการเปลี่ยนชื่อนี้จะอนุมัติไม่อนุมัตินี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับผม ถ้าเพจที่ผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ เช่นบอกว่าเพจชื่อว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เปลี่ยนเป็นคนละเรื่องเลย เปลี่ยนเป็นเพจว่าขายเสื้อผ้าอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเพจที่แบบผู้ผู้ติดตามเยอะๆแล้วอะครับผม สัก เจ็ดพัน แปดพัน หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน คนอย่างเงี้ย จาก แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เนี่ย ต้องมีคำไหนคำหนึ่งในคำว่า แปดหมื่นสี่พัน หรือคำว่าเซลล์นะครับ ไปติดในชื่อใหม่ด้วย เช่น ขายหอยเชลล์อะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าขายหอย แปดหมื่นสี่พัน บาท อะไรอย่างเงี้ย ต้องมี keyword ตรงเนี้ยมาด้วยนะครับ ถ้าผู้ติดตามถึงสัก ห้าพัน ขึ้นไปเยอะๆแล้วอะครับผม ยังไงก็มาลองเปลี่ยนกันดูตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าผู้ติดตามของเพจนั้นน่ะเยอะแล้ว แล้วก็เพจนั้นมีการเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้ว อ่ะทีนี้เราจะลองเปลี่ยนเลยนะครับ ส่งคำขอ ทีนี้จะลองไป refresh ดูนะครับผมว่าได้หรือเปล่า อ่า รอสักครู่นะครับ กำลังโหลดอยู่ อืม อ่า มาแล้วครับผม จากนั้นเพจของเราก็จะโดนเปลี่ยนชื่อแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สรุปเลยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็กด สาม จุดตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้มาปั๊บ แล้วก็มาเลือกที่ Desktop ตรงนี้ อ่า หลังจากนั้นให้เรามาเข้าที่เบราว์เซอร์ตรงนี้ พิมพ์ว่า Facebook นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่หน้า Facebook ตรงเนี้ย มันจะเหมือนหน้าในกูเอ้ยในคอมเลย แล้วก็มาที่เพจ เข้ามาที่เพจ แล้วก็มาเลือกเพจที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ อ่า พอเลือกเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลย อ่า มาตรงที่แก้ไขข้อมูลเพจตรงนี้ พอเข้าเสร็จแล้วก็มาที่ชื่อตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็กดที่พื้นที่ว่าง แล้วก็กดส่งคำขอแค่นี้ก็จะได้ชื่อใหม่แล้วครับสำหรับคลิปนี้จบกันแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จะมีคลิปดีๆแนะนำมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไป